สวัสดีค่ะ วันนี้รวม สูตรต้นตำรับอาหารไทยจะชวนมาดองถั่วงอกนะพี่น้องถั่วงอกเนี่ยสามารถดองได้อร่อยด้วยนะคะ กินกับน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกกะปิหรือว่าจิ้มแจ่วหรือน้ำพริกอะไรก็แล้วแต่นะคะ อร่อยไม่แพ้ผักกาดใดๆนะคะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ว่าเราทำยังไงมั่งส่วนผสมของเราก็จะใช้ถั่วงอก1 กิโลนะคะ น้ำเปล่า ก็ใช้น้ำเปล่านะคะ เกลือ ส่วนผสมของเราก็จะมีเกลือ กระเทียมสับกระเทียมของเรานี่แหละจะเพิ่มกลิ่นหอม เรามาลงมือทำกันค่ะ สิ่งแรกคือเราผสมน้ำนะคะ น้ำลงไป ปริมาณมากน้อยอยู่ที่ว่าถั่วงอกของเรานะคะ เราจะมีส่วนผสมอยู่ใต้คลิป แต่ถ้าว่าทำน้อยเราก็ลดปริมาณทำมากก็เพิ่มปริมาณ เราสามารถทำเก็บกินได้นะคะ เราใส่เกลือลงไป เกลือ กระเทียมเจียวไม่โทษทีกระเทียมสับจ้ากระเทียมสับลงไป กระเทียมสับลงไป เราก็จะใส่ถั่วงอกลงไป เกลือละลาย พอเกลือละลายก็เราใส่ถั่วงอกลงไปนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะพี่น้องครึ่งวันก็ทานได้แล้วค่ะครึ่งวันก็สามารถทานได้อร่อยค่ะอร่อยมากๆมือเลยนะคะมือเลย ครึ่งวันเราสามารถรับประทานได้ แล้วก็จะเอาทิ้งไว้ตามข้างนอกนี่แหละค่ะอุณหภูมิข้างนอกบ้านนี่ค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้อย่างนี้ครึ่งวันก็ทานได้นะคะพี่น้องเป็นอาหารง่ายๆเวลาเราซื้อถั่วงอกมาเราทานไม่หมดเนาะเราจะทิ้งก็เสียดายเก็บไปดองหรือจะซื้อมาดองกินโดยเฉพาะ อร่อยมากลองทำดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง รวมสูตรต้นตำรับอาหารไทยนะคะเผื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าว่าครัวเรามี คลิปอาหารอะไรดีๆมาแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะคลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย